ใน เจ็ดสิบหก นายที่รอดชีวิตเจอตัวแล้ว และใน หก นายที่เจอแล้วแต่เจอแต่ร่างเสียชีวิตนั้น ประกอบด้วยใครบ้าง ที่พูดกันอยู่เยอะผู้การเรือรอดชีวิตไหม confirm ว่ารอดชีวิตถูกช่วยขึ้นฝั่งละ
ค่ะ
แต่คนที่เขากำลังค้นหากันอยู่แล้วกลายเป็นประเด็น กลายเป็นกระแสที่โอ้โหแรงจริงๆในสังคม ทหารเรือก็คือ ต้นเรือ ถ้าพูดถึงต้นเรือเนี่ย
ค่ะ อืม
ตำแหน่งแห่งหนของคนที่เป็นต้นเรือนั้นถ้าจะเป็นรองนะ
ค่ะ
ก็รองแค่ผู้การเรือ
ใช่ค่ะ รองจากผู้บังคับการเรือเท่านั้นเองนะคะ อืม
ถ้าเทียบกันแล้วก็คือ ต้นเรือก็คือรองผู้การเรือนี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอเคประมาณนี้นะครับ
อืม
โอเค รองรองผู้การเรือหรือต้นเรือเนี่ย ชื่อเล่นว่าพลับ
พลับใช่ค่ะ หรือนาวาตรีพลรัตน์สิโรดมนะคะ คือต้นเรือของเรือหลวงสุโขทัยค่ะ
ครับ
อืม
ขณะนี้ในสังคมทหารเรือเขาพูดถึงพลับ เขาก็พยายามพยายามที่จะ ขอพลัง ขอบารมีจาก เสด็จเตี่ย
ใช่ค่ะ
ในการที่จะประคับประคองในการที่จะประคองชีวิตของพลับนะขณะนี้เชื่อว่า
อืม
ก็อยู่กลางทะเลแต่ในสภาพไหนก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาค้นหากันสักนิดหนึ่ง
ใช่และอีกยี่สิบสาม รายที่กำลังค้นหานะคะ ทุกคนก็หวังนะคะ ให้ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ
ครับ ครับ
อืม
มันเป็นเครื่องที่พิสูจน์อยู่อย่างหนึ่งว่าพลับหรือต้นเรือ
ค่ะ
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง
ค่ะ ใช่
แล้วก็พี่เพื่อนน้องในสังคมทหารเรือมากจริงๆนะ
ใช่ เขาบอกเป็นคนเก่งด้วยและเป็นนักกีฬาด้วย อืม
ไปดูข้อมูลส่วนตัวของพลับสักนิดสิครับชื่อจริงๆก็คือทูลอีกที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อจริงนะคะ นาวาตรีพลรัตน์สิโรดมค่ะ
เป็นเด็กเตรียมทหารรุ่น
รุ่นที่ ห้าสิบ ค่ะ เป็นนักเรียนนายเรือรุ่นที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ
ตำแหน่งปัจจุบันก็คือ
ต้นเรือของเรือหลวงสุโขทัยค่ะ
สาวประวัติกลับกลับไปนะก็เป็นลูกหลานทหารเรือนะ
ใช่แล้ว
เป็นลูกชายของบิ๊กหนุ่ย
บิ๊กหนุ่ยนะคะ หรือพลเรือเอกพลวัฒน์สิโรดมนะคะ เป็นอดีตผู้ช่วยผบทรค่ะ อืม
น่าจะบิ๊กหนุ่ยน่าจะเกษียณที่รองปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
โอเค แต่ก่อนที่จะไปเกษียณที่รองปลัดกระทรวงกลาโหมย้อนกลับไป ตำแหน่งสุดท้ายสูงสุดที่กองทัพเรือก็คือผู้ช่วยผบทร
ค่ะ
ครั้งหนึ่งพ่อของพลับเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะได้ขึ้นผบทรนะ
หรือบิ๊กหนุ่ย คู่ชิง คู่ชิง
แต่โค้งสุดท้ายถูกเบียดกระเด็นไปอยู่รองปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
โอเค
อืม
ดราม่าที่ ที่พูดกันในแวดวงของของทหารเรือนะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น
เพื่อนทหารเรือด้วยกันนั่นแหละ
เพื่อนทหารเรือด้วยกันที่มีชื่อว่า
ค่ะ กฤษดาค่ะ ศรีปริยุทธ์ค่ะ
โอเค
อืม
ได้โพสต์ถึงเพื่อนพลับใน Facebook ของของของกฤษดาเอง
ใช่ เล่ารายละเอียดทำให้เรารู้จักพลับมากขึ้นนะคะ ถึงพลับเพื่อนรัก เรื่องราวที่มึงทำในทะเล กูขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนนะ ทุกข้อมูลทุกคำบอกเล่าจากกำลังพลเรือ พลับนำพาเราตั้งแต่เรือยังเอียงอ๋อต้นเรือต้น
ต้นเรือพลับต้นเรือพลับนำพาเราตั้งแต่เรือยังเอียงเอียงมากๆ
มากๆ ทุกคนอยู่ในความหวาดกลัว ให้เตรียมความพร้อมครับ พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำ ต้นเรือและนายทหารการอาวุธสั่งการพาเราว่ายน้ำเป็นกลุ่มๆไปจนถึงเรือหลวงกระบุรีสำเร็จ โดยที่ต้นเรือพลับเองก็ลากพาจ่าตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วย และยังคงตะโกนสั่งให้ทุกคนขึ้นเรือไปอยู่ตลอดเวลา จนพวกเราส่วนมากขึ้นเรือได้ครับ เพื่อนรัก มึงนำหน้าที่ในตำแหน่งที่มึงรักในเรือของเรา ต้นเรือสุโขทัยได้ดีเยี่ยม หน้าที่ผู้บังคับบัญชาได้ดีเยี่ยม หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้ดีเยี่ยม สมศักดิ์ศรีของพวกเราสามสมอ ศักดิ์ศรีนักเรียนเตรียมทหารรุ่น ห้าสิบ ศักดิ์ศรีนักเรียนนายเรือรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ด อย่างดีที่สุด เรื่องราวนี้มันมีเกียรติยศที่มึงไม่เคยต้องการ ที่มึงไม่เคยให้ความสำคัญกับคำชมเชยใดๆ มากกว่าผลสำเร็จของงาน รอมึงอยู่นะเพื่อน
อืม
แค่อืม
รอมึงอยู่นะเพื่อน
ใช่ค่ะ ยังมีความหวังไงว่าจะได้เจอพลับไงคะ
โอเคแค่สามสิบชั่วโมง แค่สามสิบชั่วโมงเอง
ค่ะ
กูรู้ว่ามึงไหว เราออกรบกันมายี่สิบเอ็ดวันติดกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเรายังผ่านไปแล้วเลย
อืม
เรื่องเล่า ของมึงเนี่ยเยอะมาก เยอะแล้วเพื่อน รีบกลับมา รีบกลับมา กูมาเล่าเรื่องนี้ให้กูฟังด้วย ตัวเองแล้วก็ต่อด้วย
กูรู้ยังมีอีกเยอะที่กูยังไม่ได้เล่า มึงกำลังลอยช่วยเด็กๆอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ใช่ไหม มึงเป็นคนแบบนั้น มึงไม่เคยทิ้งใครไว้ด้านหลัง อดทนนะมึง พวกเราไปหามึงแล้ว แฮชแท็กกูรู้ว่ามึงยังอยู่ มึงแข็งแกร่งเสมอมา แฮชแท็กคู่หูหนึ่งศูนย์สุโขทัย มันจะยังไม่ใช่วันนี้
ต้องขอประทานโทษ ไม่ได้อ่านทวนมาหนึ่งเที่ยวดังนั้นตะกุกตะกักในบางจังหวะกราบขออภัยกันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ Facebook นี้ ข้อความอย่างนี้มันบอกอะไร ถ้าผมเป็นพลับนะถ้าผมเป็นต้นเรือ เรือหลวงสุโขทัยนะ ชีวิตของผมจะจบอย่างไรผมก็ภาคภูมิใจ
ค่ะ เพราะว่าเพื่อนนี่พูดถึงใน
ชีวิตของผมสุดท้าย
อืม
ฟ้าลิขิตถ้าจะจบอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ผมก็ภาคภูมิใจ
ค่ะ
ไอ้ความภาคภูมิใจตรงนี้มันส่งต่อไปทั้งครอบครัวสิโรดม
ใช่ แล้วก็ตระกูลด้วยและรับรู้นะคะ
นะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกัน
ความดีของเขาค่ะ ต้นเรือพลับค่ะ